ทำไมเรื่องจิตวิญญาณถึงน่าศึกษา เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่า มนุษย์ทุกคนต่างปรารถนาความสุข และคนส่วนใหญ่มักไม่ค่อยมีความสุข เพราะติดกับดักกับเรื่องที่เราไม่เคยรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เรายึดติดกับความคุ้นเคยที่เราให้ค่ามากเกิน จนทำให้เราทุกข์ เรื่องจิตวิญญาณสอนให้เราเปิดใจกว้าง ที่จะเปิดรับเรื่องใหม่ที่เราไม่เคยรู้ ตั้งแต่การที่เราทุกคนเป็นจิตวิญญาณที่ลงมาเกิดในร่างกายมนุษย์ ที่เราเป็นผู้เลือกโจทย์ชีวิต เลือกพ่อแม่ คนรอบตัวที่มามีผลกับชีวิตเราในแง่อารมณ์ความรู้สึก และเราก็ใช้อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ สร้างพฤติกรรมการแสดงออกต่างๆ ทั้งทางด้านลบและด้านบวก ก่อเกิดวัฏจักรทุกข์สุขเวียนไปมา หากเราเข้าใจและยอมรับว่าเราเป็นผู้เลือกหน้าตาร่างกายของเราเอง ผู้คนที่มาให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ในชีวิต ที่เราพอใจไม่พอใจผิดหวังสมหวัง สำเร็จล้มเหลวหรืออื่นๆ เราก็จะสงบมากขึ้น เราเป็นผู้เขียนบทละครชีวิตของเราเชื้อเชิญตัวละครที่เขาผ่านเข้ามาในชีวิตในการสร้างสีสัน อารมณ์ความรู้สึก มันคือโลกมายาเสมือนจริง ที่เราแยกไม่ออกเท่านั้นเอง เรื่องจิตวิญญาณสอนให้เราสนุกกับบทละคร เผชิญกับสถานการณ์เนื้อเรื่องในมุมมองของผู้กำกับ เห็นทุกข์แต่ไม่ทุกข์ ทุกคนก็เป็นจิตวิญญาณที่ยังอาสามาทำหน้าที่สะกิดให้จิตวิญญาณดวงอื่น ได้เจอบทเรียนในรูปแบบความสุข ความทุกข์จากความรักความสัมพันธ์ การทำงาน การใช้ชีวิต และการก้าวข้ามบททดสอบอย่างสวยงาม ผ่านการยอมรับให้อภัย ให้ความรักตัวเราเองและผู้อื่น และความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวโดยไม่ตัดสิน เรื่องจิตวิญญาณยังบอกว่าก่อนเราลงมาเกิดจิตวิญญาณทุกดวงมีความสว่างไสวงดงาม ศักดิ์สิทธิ์ เป็นความรัก ความเมตตา ความมั่งคั่งพรั่งพร้อม แต่พอเราลงมาเกิดเราจะลืมสิ่งดีงามเหล่านี้ทุกอย่าง เรามีหน้าที่จะต้องจำให้ได้ว่าเราเป็นจิตวิญญาณที่มีคุณสมบัติเหล่านั้นและนำมาใช้ในชีวิต เรื่องจิตวิญญาณเป็นเรื่องที่เน้นให้เรากลับมาที่ตัวเราเอง คนจำนวนมากมักทำอะไรโดยใช้ตรรกะเหตุผล ในการที่จะทำให้ยอมรับหรือจะเปลี่ยนความเชื่อ กว่าที่จะเริ่มเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ ชีวิตก็ผ่านมรสุมปัญหาอุปสรรค ความทุกข์มากมาย สร้างบาดแผลปมชีวิตที่มาเคลือบคลุมดวงจิตของเรา กลายเป็นดวงจิตเทาๆดำๆ จะรู้สึกไม่ผ่องใสหนักๆอื่นๆตลอดเวลา นี่คือจังหวะชีวิตจะพาเรามาเจอเรื่องของจิตวิญญาณ ผ่านการที่เราต้องการหาทางออกจากทุกข์ สำหรับบางคนอาจเกิดคำถามกับตัวเองว่าเราเกิดมาทำไม เรากำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่ นี่คือสัญญาณที่บอกว่าถึงเวลาแล้ว เพื่อค้นพบทางเดินสู่ความสุขจากภายในของเราเอง